สวัสดีครับ ผมหมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมใช้สมาธิขั้นสูงในการดูดวงนะครับ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่สามขวบ ปัจจุบันวันนี้ผมอายุ ห้าสิบหก ปีนะครับ เมื่อผ่านมาวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบห้า วันนี้จะมาทำนายดวง ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ว่าดวงใครเด่นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ คุณผู้ชมเตรียมตัวจดดูนะครับว่าเราเป็นหนึ่งในผู้โชคดีไหมนะครับ เรามาดูเรื่องการงานดีกว่า ในความหมายของผมคำว่าการงานก็คือคนที่ท้อแท้ จะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง หรือ คนที่กำลังทำงานอยู่แล้วรู้สึกว่างานมันรู้สึกเบาไป เหมือนกับว่าความมั่นคงมันจะไม่เกิดไหม มันจะ มันจะบีซีขึ้น มันจะมีความมั่นคงเพราะการให้คำสัญญาของเจ้านายหรือเจ้าของนะครับ ธุรกิจ หรืออีกแบบหนึ่งการงานที่ดีความหมายก็คือเรามีงานพิเศษ เกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดหรือคนรู้จักนำงานอื่นมาให้เราทำ หรือเสนองานใหม่ๆที่ดี ฉะนั้นคนที่ดวงดีเกี่ยวกับเรื่องของงาน นะครับ ก็มีเดือนมิถุนา กุมภามกรา พฤษภา ตุลากันยา แล้วก็ธันวา สิงหาครับผม ส่วน การเงิน การเงินในความหมายของผมก็คือมีเงินคล่องตัวแล้วก็มีเงินพอที่จะไปจ่ายเงินเพิ่มสำหรับค่าหนี้ค่าสิน หรือมีเงินในการเตรียมตัวเดินทาง หรือเป็นการมีเงินที่แบบเขาเรียกว่าเพื่อไปลงทุน หรือเทิดคืนทุน เงินนั้นเกิดการคืนทุนได้ แสดงว่าการลงทุนนั้นไม่เสียผลประโยชน์ แต่มันจะกินระยะเวลายาวนิดนึงประมาณสักสามเดือนสี่เดือน อีกในหนึ่งการเงินความหมายก็คือเรามีเงินที่จะไปจ่ายเพื่อซื้อทรัพย์สินบางอย่าง เช่นโต๊ะเก้าอี้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือการตกแต่งบ้าน หรือการซ่อมแซม ฉะนั้นคนที่ดวงดีเรื่องของการเงิน ก็คือมีตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรากุมภามีนาพฤษภา แล้วก็มิถุนากรกฎา สิงหา ฉะนั้นดวงจะเด่นเรื่องเงิน อ่ะ เรามาดูเรื่องของการโชคลาภว่าใครจะมีโชคลาภ คำว่าโชคลาภของผมนี่หมายถึง เสี่ยงทายหรือจับเบอร์รางวัล แล้วได้ ทั้งชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมาจับไม่เคยได้รางวัลก็ได้รางวัล หรือถูกรับเลือกเอาสินค้าเป็นของขวัญ หรือว่าได้ของพิเศษที่ตั้งใจไว้ว่าอยากจะได้ อยู่ดีๆมันก็ลอยมาอยู่ในมือเรา หรือบางครั้งอาจจะได้โชคลาภในเชิงของกฎหมาย เช่นมีคนเขาขอให้เราไปเซ็นรับรอง หรือมีส่วนร่วมในการรับทรัพย์หรือรับมรดก รับทรัพย์สินนั้น ที่สำคัญโชคลาภอาจจะแปลงสภาพมาจากทรัพย์สินเดิมให้เป็นเงิน เช่นการขายรถที่กำไรก็ถือว่าเป็นโชคลาภได้ หรือขายบ้านกำไรหรือ เราปล่อยต่อเซ้งแผงหรือว่า ของเครื่องใช้ที่เรามีอยู่ เช่นอาจจะเป็นของที่มีคุณค่ามีรางวัลมีราคาอย่างนี้ได้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดโชคลาภมันมีเรื่องของการเดินทางมาเกี่ยวข้องนะ ฉะนั้นอาจจะมีคนจ่ายเงินหรือว่าเรามีเงินพอที่จะไปซื้อตั๋ว กับการเดินทางทั้งต่างประเทศและในประเทศ อ่ะคนที่โชคดีของโชคลาภก็คือมีมีนาตุลา ธันวาพฤศจิกากรกฎาสิงหา มีอ่ากุมภามกรา ฉะนั้นดวงถือว่าเด่น อ่ะเรามีการงานการเงินโชคลาภความรัก ความรักนะครับจะเป็นในเชิงของคนที่ อกหักแล้ว ได้มีคนมาพูดคุยหรือมีคนมา support ให้เรามีกำลังใจ หรือถ้าเป็นความรักก็คือความรักต่างแดนต่างจังต่างจังหวัด หรือว่าไกลกัน หรือต่างที่ทำงานหรือต่างแผนก ฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ได้รับความรักที่แบบ เขาเรียกว่าไม่คาดฝันไม่คาดหมาย ความรักจะเป็นเชิงของเรียกว่าถ้าอยู่คบกันสักพักก็จะเริ่มรักกันแล้วก็แต่งงานกันก็จะมีเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ขอให้โชคดีนะครับบ๊ายบายครับ